สวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะ ไข่ดาวนะคะ กับนี่นะคะไข่ดาวอันนี้ก็ หน่อไม้นะคะผัด นะคะหมูสับกับไก่สับค่ะรวมกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นข้าวนะคะ ที่แบบเขาสีเขาจะมีเม็ดข้าวดำๆเนาะ ก็เขาเป็นข้าวที่แบบไม่ ปลอดสารไม่มีสาร อะไรที่อยู่ในนั้นนะคะ ข้าวไปกินกันได้เลยนะคะจานเดียวก็อิ่มแล้วนะ ค่ะข้าวราดจานเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ นี่นะคะก็คลุกไปเลยจ้า ค่ะมาคุยกันเนาะสบาย เนี่ยไปไหนก็แล้วแต่ชอบราดข้าวแบบนี้แหละค่ะมันกินง่ายนะกินง่ายมากเลย นี่ราคาอร่อยด้วย อร่อย เรียกไข่ดาวตรงกลาง เป็นแบบนี้เลยนะคะ อร่อยนะคะไข่ดาว ราดข้าวนะคะ ผัดหน่อไม้นะคะผัดเผ็ดหน่อไม้ แต่ก็อร่อย ชอบทอดแบบให้ ชอบทอดแบบสุดๆ นี่นะคะให้สุกๆเลยนะคะไม่ใช่สุดๆพูดผิด เผ็ดไม่ต้องเยอะ เผ็ดนิดหน่อย อร่อย กลัวข้าวหก ราดจานเดียวก็อิ่มแล้ว หน่อไม้นี่ก็ ต้องไปต้มเอาความเปรี้ยวออกนะคะ ความเปรี้ยวของเขานะคะ แล้วก็มาผัด แล้วจะอร่อย ชอบใช้แบบนี้ค่ะ รอแป๊บเดียวนะคะ กระดาษค่ะกระดาษ ต้องกระดาษรองนี้ มากินกันได้เลยนะคะ ของเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะคอมเมนต์ตามนะคะตอนนี้ช่วงนี้ ก็ยังไม่ค่อยว่างเนาะแต่ทุกคนน่ะคอมเมนต์หมดนะคะ ให้ท้องอิ่มก่อนนะคะแล้วสบายใจ ไม่ต้องอะไรมากนะคะราดกลับมาแล้วก็มานั่งกินแบบนี้นะคะมันก็อร่อย กระดาษตั้งไว้ค่ะ โอ้โหดึงนะชอบดึงเนื้อ อร่อยกรอบๆชอบทอดให้มันกรอบๆนะคะไม่ชอบแบบว่า ไม่สุกเต็มที่ต้องกรอบๆแล้วก็จะอร่อย บำรุงด้วยไข่หนึ่งฟอง ไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาวนี่ค่ะ อร่อยมากสงสัยจะหิวเนาะ สงสัยจะหิวแล้วเปิด เห็นหน้าหน่อยนะคะ นิดเดียวเพราะว่า ถ้าเปิดเยอะมันก็จะเห็น ข้างบนนะคะไอ้นี่ก็มันได้แค่นี้นะคะ มองการกินแล้วกันอย่ามองหน้า ค่ะชวนกันกิน จะหมดแล้วจาน กินอะไรก็อร่อยไปด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ คุกๆไปเลย ก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะก็ ว่าวันนี้เราทานอะไรกันนะคะวันนี้ก็ข้าวราดนะคะผัดเผ็ดหน่อไม้กับไข่ดาวค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า